สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาศรีภูมิถาวรนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้ป่วยหลังคลอด โรงพยาบาลสามพรานค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการเก็บน้ำนมนะคะ การเก็บน้ำนมเนี่ยก็จะมีหลายขั้นตอนนะคะ แต่สิ่งสำคัญคืออยากให้คุณแม่เนี่ยได้รับรู้ว่ามันมีความสำคัญยังไงนะคะ เวลาเราเก็บถูกวิธีลูกเราเนี่ยก็จะได้กินนมอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีคุณภาพของนมเนี่ยได้ดีนะคะ การเก็บน้ำนมเนี่ยก็จะมีการใส่ขวดนมก็ได้ หรือว่าใส่ในถุงเก็บน้ำนมก็ได้นะคะ ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยเราก็จะต้องมีขั้นตอนการทำความสะอาดนะคะ ว่าเก็บยังไงให้เก็บได้นานแล้วก็มีคุณภาพสูงสุดนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คุณแม่จะต้องมีการล้างมือก่อนนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังการเก็บน้ำนมนะคะ ขั้นตอนที่สองคือการที่เราจะต้องมีการทำความสะอาดนะคะ บริเวณลานหัวนมคุณแม่นะคะ ก่อนและหลัง การเก็บนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็จะต้องมีการเขียนนะคะ เอกสารนะคะ ในถุงเก็บน้ำนมนะคะ เช่นชื่อนะคะ แล้วก็วันที่ที่เราเก็บแล้วก็เวลาด้วยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยคุณแม่ก็ต้องมีการจัดเรียงนะคะ ถุงเก็บน้ำนมนะคะ ใครคุณแม่คนไหนเนี่ยที่ถุงเก็บน้ำนมแล้วเนี่ยใช้ก่อนเนี่ยคุณแม่ก็ต้องดันมาข้างหน้านะคะ เก็บที่หลังคุณแม่ก็ดันไปข้างหลังนะคะ เพื่อความสะดวกในการหยิบเก็บแล้วก็หยิบใช้นะคะ ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าการเก็บน้ำนมเนี่ยในตู้เย็นแช่ยังไงนะคะ ให้มีประสิทธิภาพ ลูกเราก็จะได้กินนมที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ยังมีคุณค่าของน้ำนมนะคะ เหมือนที่ลูกเราดูดเต้าสดๆนะคะ เช่นในห้องอุณหภูมิธรรมดานะคะ ที่ ยี่สิบห้า องศาเนี่ย เราก็จะเก็บได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ในถุงเก็บน้ำนมนะคะ ส่วนในขวดที่ใส่ขวดนมแล้วเนี่ย เราไม่ควรเก็บเกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอุณหภูมิที่เราใส่ในขวดนมเนี่ย มันจะไม่เสถียรนะคะ แล้วก็มันเป็นวิธีที่เราไม่ได้เก็บยืดยาวนะคะ ส่วนในอุณหภูมิห้องนะคะ ที่อยู่ในช่วงประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศานะคะ คุณแม่ก็สามารถเก็บได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ส่วนในตู้เย็นธรรมดานะคะ ที่มีอุณหภูมิประมาณ สิบห้า องศาเนี่ย ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ในช่องแช่ปกตินะคะ ที่เราแช่ตู้เย็นกันเนี่ย ประมาณ ศูนย์ถึงสี่ องศาเนี่ย ประมาณ แปด วันนะคะ ส่วนตู้เย็นเนี่ยที่เป็นตู้เย็นเดี่ยวนะคะ คุณแม่เนี่ยแช่ในตู้เย็นเดี่ยวเนี่ย ก็อุณหภูมิเนี่ยเก็บได้ประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ส่วนตู้เย็นที่มีฝาประตูสองข้างอะค่ะ ก็คุณแม่สามารถเก็บได้ สี่ถึงหก เดือน แต่ต้องเป็นอุณหภูมิที่ติดลบ สี่ องศาขึ้นไปนะคะ ส่วนตู้เย็นแช่ฟรีซหรือว่าเป็นตู้เย็นถังเก็บแบบฟรีซโดยทั่วไปเลยที่แบบไว้แช่ฟรีซอย่างเดียวนะคะ ลบ สิบเก้า องศาเนี่ยคุณแม่สามารถเก็บได้นานเลยนะคะ ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็เวลาที่เราเก็บน้ำนมแล้วนะคะ เราจะให้ลูกกินเนี่ย เราจะต้องมีการเอาน้ำนมมาแช่นะคะ โดยเราใช้น้ำธรรมดาค่ะ แล้วก็เอาถุงเก็บน้ำนมแช่ในน้ำธรรมดานะคะ อย่าแช่ในน้ำร้อนหรือว่าน้ำที่อุ่นเกินไปนะคะ มันจะทำให้คุณภาพในน้ำนมเนี่ยมีการเสื่อมหรือว่าลดปริมาณลงได้นะคะ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเวลาคุณแม่เนี่ยเราเรียนรู้ว่าลูกเราเนี่ยกินนมกี่ออนนะคะ เราก็จะต้องมีการเก็บนมในถุงน้ำนมแม่ตามปริมาณที่ลูกเราเก็บนะคะ อย่าพยายามเก็บจนเต็มถุงนะคะ เพราะว่าเวลาเหลือแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรนำมาแช่ตู้เย็นใหม่นะคะ มันจะทำให้เสื่อมคุณภาพได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ